วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะพี่น้องเนาะ มาเจอกันนะครับ รอบสุดท้าย โค้งสุดท้าย รอบเก็บตกนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 เดือนกันยา เดือนพฤศจิกายน 2567 แล้วนะครับ เข้ามาสู่โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายอีหลีนะครับ รอบตัดเชือก รอบหยังล่ะ เขาเอิ้นว่ารอบสุดท้ายนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะนะครับ เก็บตกนะครับ ชุดเก็บตกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าบางเจ้าบางอาจารย์ก็ลงบ่ทันจังซี่นะครับ ก็ขออนุญาตมาเก็บตกในรอบสุดท้ายนะครับ ของแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนกะแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมีของอาจารย์นะครับ หนุ่มบรบือนะครับ แล้วก็ของม้าเร็วนะครับ ม้าเร็วทั้งสองชุดนะครับ ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะ สำหรับท่านที่คิดว่าสิกดติดตามแล้วก็ท่านที่กดติดตามแล้วนะครับ ท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการสนับสนุนทางช่องของเฮานะครับ ให้ได้มีโอกาสนะครับ เติบโตนำเพิ่นแหน่ว่าซั่นเถาะไปเนาะนะครับ ย้ำทีหนึ่งนะครับ ทางช่องของเฮาเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด้อ เสนอเพื่อเป็นแนวทาง เสนอเพื่อความบันเทิง เสนอเพื่อนะครับ เป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเพิ่นนะครับ กะค่อนข้างสิกะพอยังเหลืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ บางแผงบางเจ้านะครับ กะยังมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พอได้จับได้บายอยู่ดอกนะครับ ถือว่าเป็นรอบสุดท้าย หาลางเทื่อก็ โอ้ รอบสุดท้ายนี่บ่ต้องเลือกเลยแอด <laughs> เอาเลยนะครับ ก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่ความสบาย แล้วแต่ความพึงพอใจของพี่ของน้องนะครับ เอา เข้ามาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ ใช้เวลาบ่โดนนะพี่น้องเด้อ เข้ามาที่นะครับ เข้ามาที่ม้าเร็วก่อนนะพี่น้องเนาะ ม้าเร็วทั้งสองใบได้พี่น้องเด้อ จะมีสองใบนะครับ แอดเขียนประกาศคนละสีนะพี่น้องเนาะ โอ้ย บ่ค่อยออกปานใดพี่น้องนะครับ บ่เปียงเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ม้าเร็วนะครับ ม้าเร็วชุด 3 ตัวให้มาที่ 567 นะครับ จับชุดให้ที่ 56 57 และก็ 67 นะครับ เพิ่นจับใน 3 ตัวนี้เนาะ สามตัวก็จะเป็น 3 ประตู ถ้ากลับไปก็จะเป็น 6 ประตูเนาะพี่น้องเนาะ ใครชื่นชอบทางด้านม้าเร็วก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ในรอบสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายสำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ อีกใบหนึ่ง เม็ดเดียวคือ 6 นะครับ จับชุดให้ที่ 66 นะครับ ซื้อง่ายที่พี่น้องนะครับ แอดเห็นกับ โอ้ เนี่ยครับ คือจังค่อนข้างสิว่า โอ้ย สำบายแต่สนุกก็เลยนะครับ นำมาเสนอกับพี่กับน้องเนาะพี่น้องเนาะ ได้พิจารณาเบิ่งนะครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่นะครับ เอ้า พี่น้อง นี่คือ พี่น้อง อันนี้คือชุด 567 นะพี่น้องเนาะ ชุดนี้ก็คือเป็น 6 เม็ดเดียวนะครับ อ่ะ พิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง เป็นสองใบเนาะ สองใบนะครับ มาลงให้พี่ให้น้องเฮาได้พิจารณาได้เบิ่งกันนะ สำหรับม้าเร็วนะครับ ม้าเร็ว ม้าวงใน มีหลายม้าอยู่เด้พี่น้อง ม้าวงในนี่รู้สึกว่าให้มาที่ 5 จับชุดให้ที่ 85 นะครับ ม้าวงในเม็ดเดียวนะครับ ชุดเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แอดบ่ได้ลง บ่ได้เขียนไว้นะครับ <laughs> ก็บ่เป็นหยังนะครับ ม้าวงในอันนั้นจัดตัดเชือกอีหลีเม็ดเดียวคือ 85 นะครับ พิจารณาเบิ่งพี่น้องนะ พิจารณาดู ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นของแอดบอระบือนะครับ หนุ่มบอระบือนะครับ หนุ่มบอระบือมีตัวใดแน่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อนะครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้พิจารณานะครับ หนุ่มบอระบือนะครับ ชุดก่อนงวดก่อนเพิ่นเข้าไหมพี่น้องนะครับ งวดก่อนเข้ามาที่นะครับ 00 นะพี่น้องนะ เห็นบ่ งวดก่อนเข้ามาที่ 00 นะครับ หนุ่มบอระบือนะครับ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ งวดนี้ให้มาที่นะครับ นี่บ่พี่น้อง งวดนี้ให้มาที่นะครับ 30 50 36 56 แล้วก็ 3959 นะครับ แอดก็เขียน ขออนุญาตเขียนเป็นตัวใหญ่นะครับ จะบ่ได้ขยับขยาย จะบ่ได้เคลื่อนย้ายนะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านได้ครับเด้อ สำหรับหนุ่มบอระบือนะครับ ซึ่งสถิติองค์กร 00 โอ้ย ไผสิคิดว่าสิออก 00 เนาะ แต่ว่าหนุ่มบอระบือให้มาที่ 00 บะ ประทับใจ รู้สึกว่าสองสามงวดแล้ว สำหรับหนุ่มบอระบือก็ได้นะครับ ที่แอดซ่อมๆเบิ่งนะครับ ก็เลยอดบ่ฟัง ก็เลยนำมาเสนอกับพี่กับน้อง นำมาให้พี่น้องได้พิจารณาในงวดนี้นะครับ สิเป็นจังใดนะพี่น้องเนาะ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับแนวทางของเราเนาะพี่น้องเนาะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นคำเตือนนะครับ เป็นคำเตือนนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวเลขแต่ละตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์นะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการคิดคำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ บ่ได้การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ นะครับ เหมาะสำหรับคนที่บรรลุนิติภาวะ <laughs> นะครับ เหมาะสำหรับเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลนะครับ เหมาะสำหรับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเด้อ บ่ได้การันตีว่าจะต้องเข้า 100 เปอร์เซ็นต์ หรือจะต้องมา 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ บ่ได้การันตีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พิจารณาเบิ่งนะครับ พิจารณาดูเอาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ดูเพื่อความบันเทิง ทางช่องของเราบ่ได้สนับสนุนนะครับ สิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เอาเบิ่งอีกรอบสุดท้ายนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับม้าเร็วนะครับ ม้าเร็วนะครับ เป็นสองใบ ใบแรกนะครับ ปากกาสีแดงๆ เลยพี่น้องเด้อนะ ให้มาที่ 567 จับชุดที่ 56 57 และก็ 67 นะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ใบหนึ่งก็จะเป็น น่าจะเป็นชุดล่างนะ ประมาณนี้ เพราะว่ามีสองตัวนะครับ เน้นมาที่ 6 จับชุดให้ที่ 66 เม็ดเดียว 66 นะครับ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ อีกใบหนึ่งจะเป็นของแอดบอระบือ อาจารย์หนุ่มบอระบือนะครับ เพิ่นให้มาที่ 30 50 36 56 นะครับ แล้วก็ 39 59 อันนี้ก็คือหนุ่มบอระบือนะครับ งวดนี้นะ พิจารณาเบิ่งพี่น้องนะครับ ชอบก็จัด ขัดจัดไก่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่จริงบ่แม่นหยังดอก แอดก็พยายามให้มันถึงนะครับ ให้มันถึง 9 นาที 10 นาทีเนาะ แต่ว่าอยู่ถึงบ่บุ <laughs> นะครับ ซึ่งงวดก่อนเพิ่นเข้าดีนะครับ งวดก่อนก็เข้ามาที่ 00 นะพี่น้อง งวดก่อนเข้ามาที่ 00 งวดนี้ก็เลยอดบ่ฟังพี่น้องนะครับ ก็เลยเอามานำเสนอกับพี่กับน้องนะครับ นำเสนอให้พี่ให้น้องได้พิจารณากันนะครับ เนี่ยครับ งวดก่อนนะครับ งวดก่อนเพิ่นให้มาที่ 00 นะครับ เม็ดเดียว 00 เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็โอ้ นะครับ ก็รู้สึกว่าเขาหนุ่มบอระบือนี่เขามา รู้สึกว่าสามงวด คันจำบ่ผิดเนาะ ประมาณสามงวดนะครับ ประมาณสามงวดติดต่อกันนะครับ งวดที่สี่นี่สิเป็นจั่งใดนะครับ สิผ่านหรือสิหลุดหรือสิร่วงนะครับ งวดนี้ <laughs> โอ้ย บ่หลุดบ่ร่วงดอกแอดนะครับ เข้าเต็มๆ แม่นดีพี่น้อง เราจะให้เพิ่นเข้าอยู่ดอก ที่แอดชอบเด้อพี่น้องเด้อ มันเข้ากับอาจารย์สิงห์นะครับ อาจารย์สิงห์ก็ให้มาที่ 65 นะครับ เม็ดเดียว 65 165 นะครับ แต่ว่าเพิ่นให้มาตัวกลับ 56 นะครับ พี่น้องเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้อง พิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ มีตัวมักตัวชอบบ่พี่น้อง สำหรับมันจะเข้ากับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ใช่ล่ะ เลข ใช่เนาะ บัดเนาะ ของ 59 นี่ก็ของ โอ้ เข้ากันกับของหมาน้อยกับแอดหมาน้อยกับ 69 เนาะพี่น้อง 59 69 นะครับ มีพี่น้อง มี มาวงในก็ เอาพี่น้องนะครับ พิจารณาเบิ่งพี่น้อง พิจารณาดูเนาะ เพราะว่ามันจะเข้ากับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ 937 นะครับ 937 นะครับ มี 30 36 39 มีประมาณหนึ่งถึงสองตัว อาจารย์ที่ไม่ออกนามนะพี่น้องเนาะ นี่อาจารย์ที่ไม่ออกนามพี่น้องนะครับ ซึ่งแอดก็นำแนมประจำที่พี่น้อง 937 ไม่มาด้วยกันนะครับ ก็มีกันกับว่านำกันดี มี 9 มี 3 มี 7 อันนี้ตัดออกไป 39 เนี่ย เพราะว่ามันมาด้วยกันเนาะ เหลือ 36 กับ 30 นะครับ 7 นี่ไม่มีก็ไม่ต้องเอาเนาะ 36 กับ 30 อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆ สำนัก ขอบคุณอาจารย์แต่ละสำนักนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ บ่ว่าสิเป็นหนุ่มบรบือ เจ้าของข้อมูลม้าเร็วนะครับ ทั้งสองชุดนะครับ ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ให้ FC แฟนช่องโชคหมานๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับเด้อ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ